ทุกคนค่ะวันนี้เวลาผ่านไป 12 วันแล้วจากที่แมวคลอด
ใช่ จริงๆก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละตีไป
อาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์แล้วอยากมาอัปเดตน้องแมวให้ดูทุกคนว่าตอนนี้น้องแมวเป็นยังไงกันบ้าง
จากตัวเท่านี้ตัวเท่านี้แล้วเด้อเดี๋ยวเราเอาตัวแรกให้ทุกคนดูดีกว่านี่โตเป็นสาวกันแล้วนะคะ
นี่ อันนี้
อ๋อเอาเหรอ
แมวมีผอมลงเยอะมากหลังจากที่คลอดไปแล้วนะคะ
ใช่
มีก็ท้องสบายแล้วใช่ไหม
ท้องแบบท้องยุ้ยอ่ะแล้วก็อัปเดตก็คือหัวนมแบบม่วงมากๆเลยอันนี้แต่อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแต่รวมๆก็คือมิไม่ได้เจ็บหัวนมอะไร
แต่ว่า คุณแม่ปกติดีเราจะมาให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวที่4 ตัวแรกตอนนี้จากที่ตัวนิดเดียวทุกคนตัวแค่นี้
ใช่ เรามีชื่อเราด้วยมา
ตัวนี้ชื่อลาวาทุกคนน้องเขาตัวมาเริ่มแล้ว
กินเยอะมาก
ตัวใหญ่มากคือเห็นเลยว่าแบบเท้าใหญ่อะ
เท้าใหญ่หัวใหญ่ตัวใหญ่ขึ้น
คือตูดใหญ่มากแล้วก็คือหางป้อมมาก
ป้อมเลย
น่ารักมากตัวนี้เราตั้งชื่อแล้วนะทุกคนชื่อว่าลาวา
ลาวา
ก็คือลาวานั่นแหละกำลังลุ้นอย่างเดียวว่าลืมตามาตาจะสีอะไรแล้วก็หูจะพับไหมตัวนี้เป็นตัวเมียตัวเดียวในคอกนะคะเรายังกำลังลุ้นอยู่ว่าหูมันจะพับหรือเปล่า
แล้วก็ตาสีอะไร
เพราะว่าพ่อมันหูพับตัวที่2คือไอตัวอ้วนตัวนี้น่ากลัวมาก
ตัวนี้น่ากลัวที่สุดทุกคนดูอย่าตกใจ
นี่คือแมวเกือบ2อาทิตย์
อย่าตกใจลืมตาแล้วข้างหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นตัวผู้ชื่อว่าเฟนเดอร์
ตัวนี้ชื่อเฟนเดอร์อ้วนมากตัวนี้คือตัวใหญ่สุดในคอกเลยคือตัวนี้เห็นตั้งแต่ตอนเด็กแล้วตั้งแต่ตอนคลอดออกมาแล้วว่ามันอะตัวใหญ่สุดแต่ไม่คิดว่า12วันมันจะใหญ่ขนาดนี้อะ
ดูตูด ที่คลอดออกมา ใช่เนี่ยบางทีคิมก็อุ้มมานอนด้วยบนเตียงตัวผู้ใช่ไหมบอกไปแล้วตัวผู้ ต่อไปตัวที่3นี่ตามไม่ท
ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยัตามเพื่อนไม่ทันน้องเขาโดนแย่งนมหรือเปล่าไม่รู้
น ตัวนี้ก็มีชื่อแล้ว
ตัวนี้ชื่อปาสคาล
ไม่ใช่
อ๋อปาสคาลคือตัวไหน
อันนี้ยูจีน
อ๋อยูจินของไพหลิว
ใช่อันนี้ยูจีนน้องเขากินไม่ค่อยทันเพื่อนแต่ว่าคิมก็เห็นดูดนมแล้วกินตลอดเวลานะ
แต่คือเหมือนตัวมันไม่ใหญ่เองอะ
แต่ก็แบบ ตัวเล็กเฉยๆแหละ
แต่เท้าใหญ่นะหางใหญ่หัวใหญ่ก็เลยไม่รู้ว่าหรือจริงๆแล้วแค่ไม่อ้วนเฉยๆ
ใช่ใช่ตัวผู้เหมือนกัน ตอนนี้แม่ก็คือมองอย่างเดียวต่อไปนะคะเป็นตัวที่ 4 น้องเล็กปาสกาล
แม่มอง น้องเล็กสุด แต่ตัวไม่เล็กเลย
ปาสกาลนะคะลืมตาแล้วข้างหนึ่งเหมือนกันเหมือนเฟนเดอร์
ปาสกาลมาจากอะไร
ปาสกาลมาจากลาพันเซล
เพราะอะไรแมวนี้เป็นของคิม
เป็นของคิม
ตัวนี้เป็นตัวที่ลืมตาชัดสุด
ลืมตาตัวแรกเลยทุกคนเป็นตัวผู้เหมือนกันตัวแรกตัวเมียตัวเดียวเขาน่ารักเดี๋ยวบอกแม่ว่าเราอะให้กินอะไรบ้าง
ก็คือตอนเนี้ยที่เราซื้อมาเนาะให้น้องกินก็จะมีอะไรบ้างเพราะว่ารู้สึกว่ามีเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยอยากให้นม
ใช่ ไม่ค่อยให้นมละเริ่มออกมาเริ่มหนีลูก
รู้สึกว่ารังมันอาจจะเล็กไป
เป็นไปได้
คือแบบทุกคนเห่อแมวมากแม่ที่ไม่อยากให้เลี้ยงเลยตั้งแต่แรกตั้งแต่ตัวที่เลี้ยงหมี่มาแมวตัวแรกจนมามีมาเชลจนมามีมิเชลแม่ไม่เคยอยากให้เลี้ยงแมวเลยแต่ว่าทุกวันนี้แม่เป็นไงคิม
แม่ก็คือเดินเข้ามาเช็คทุกวัน
แม่เดินมาเช็คทุกวันว่าลูกแมวเป็นไงบ้างไอ้สามสีนี่มันน่ารักเนาะคุยกับแม่ว่าอยากจะไปสักสรุปแม่ก็อยากให้สักแนวสามสีบอกว่าความหมายมันดีนะลูกเนี่ยคนไม่อยากให้เลี้ยงอะ ไปแล้วของที่ซื้อมาทั้งหมดมีอะไรบ้าง
ของที่ซื้อมาทั้งหมดก็มีอันนี้เป็นแผ่นรองซับฉี่อะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาอยู่ในรังนะคะแล้วเขาก็ยังเด็กมากกว่าจะไปฉี่เองได้แล้วเขายังต้องฉี่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็กินนอนในนี้ถ้าเราใช้ผ้าธรรมดาเนี่ยน้องเขาก็จะชื้น
ใช่ ใช่แล้วก็เราก็ต้องคอยเปลี่ยนเรื่อยๆด้วยแล้วคิมก็รู้ว่าแบบยังไงซักไม่ทันเพราะว่าบ้านเราคนเยอะแล้วเครื่องซักผ้ามีอันเดียวก็เลยซื้อแบบนี้มาซึ่งแบบนี้มันก็จะแบบเป็นหนาพิเศษที่จะแบบซึมได้เยอะ
ใช่ ซึมได้แล้วก็นุ่มด้วยที่เขาจะนอนสบายแล้วก็มีนมแพะนะคะเผื่อมีวันไหนมีแบบไม่อยากให้กินนม
คืออันเนี้ยคิมไปร้านที่ขายของสัตว์ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าอันเนี้ยหาซื้อได้ที่ตามร้านแบบร้านขายยา
ร้านขาย ใช่
ร้านขายยาของสัตว์ก็จะเหมาะกับเด็ก
นมแพะ ร้านเนี้ย
อันนี้คืออาหารสำหรับลูกแต่ต้องรอน้องโตหน่อยนะซึ่งมีก็กินแบบนี้เหมือนกันเป็น
มันอาหารเปียกเหรอ
Mother and Baby
อ๋อก็คือกินได้ทั้งลูกทั้งแม่
แต่ว่าของมีก็จะเป็นแบบเม็ดอันนี้คือที่บำรุงเลือดของมี
วิตามินเสริมนะคะเพราะว่า
มีเสียเลือดเยอะ
เราต้อง ใช่ต้องบำรุงเขาคิดว่าขนมหรือเปล่าเนี่ย
เขาชอบมาก
มันน่าจะเหมือนขนมแหละมั้งเดี๋ยวเราจะลองป้อนนมโชว์นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้คิมก็ยังป้อนทุลักทุเลอ๋อแล้วก็มีไซลิงด้วยนั่นนี่ผงผงคือ
นมเหมือนกัน
แต่นี่ต้องชง
ใช่
จริงๆก็คือให้นมแพะก็ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็คือจำเป็นจริงๆในวันที่แบบแม่มีไม่ยอมให้นมอะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อจุกอันนี้มาเพราะว่ามันจะเสมือนเหมือนกับแบบหัวนมแมวจริงๆ
นม เขาให้กินกี่อันไอ้กินเท่าไหร่
จริงๆอ่ะคิมกดไปประมาณ 3 ml เลยแต่ก็แบ่งทั้ง4ตัวตัวละ ml เนอะปะคือเวลาคิมป้อนอ่ะก็จะมีตัวแม่เนี่ยแหละที่จะมาแย่งกินเหมือนเขาชอบมากมีอ่ะ
อ๋อโอเค คือแค่อยากมาอัปเดตให้ดูความน่ารักของน้องแมวในบ้านนี้นะคะเพราะว่าแบบคือมันน่ารักมากเลยอะเบบีอะ เรามาป้อนนมกันนะคะแต่ว่าเด็กๆมันกินยากมากเลยคือเด็กๆก็น่าจะยังติดการดูดนมแม่
ใช่ แล้วแบบคิมเห็นช่องพี่เต่ามั้งคือเขายัดเข้าไปแล้วแมวดูดจนแบบอันนี้ไปเองเลยอะ
แต่ว่าดูแมวเราดิ
แต่ว่าบ้านเนี้ยก็คือไม่กินเลยแต่ใช้การเลียดูดิเห็นปะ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 
ค่อยๆบีบ
ไม่ยอมกินอ่ะ
แล้วว่าเอาอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อ่ะอิ่มแล้ว
แม่นมคิม
มาสิมาสิ
ต้องแม่นมคิมแล้วแหละคิมเป็นคนคอยเลี้ยงแมวที่นี่นะคะเพราะว่าหยกไม่ได้อยู่บ้านนี้คิมเป็นคนคอยดูแล
ใช่แล้วก็มีพี่เลี้ยงหลิว
คิมก็จะรักเด็กๆมาก
นางไม่เอาว่ะมาอ้วนมา
ไปกินละกินละกินละ
ไม่เอาไม่เอาโอเคมีแค่ปาสกาวที่กินนะคะ
ป้อนนมยากจัง
ยากมากแล้วบ้านนี้ไม่ค่อยชอบกินขวดนมทำไม
ใครรู้วิธีเม้นมาบอกกันได้นะ
เนี่ยคิมป้อนแล้วก็เฟลอย่างเงี้ยบางตัวกินบางตัวไม่กินแล้วกลายเป็นที่เหลือก็คือเสร็จแม่แมวแต่พุงแน่นแล้วนะตัวเนี้ยมาตัวเนี้ยกินแน่นอนนี่ตัวนี้กินง่ายสุด
นี่ตัวนี้ไม่ดื้อเหรอป้าป้อนมั่งสิ
ค่อยๆนะ ค่อยๆ ตัวนี้กินเก่งสุด
เลียเป็นขนมแมวเลียเลยเรียบร้อยเก่งมากสรุปก็เสร็จ่แม่แมวนะคะ
นี ก็จะมีปาสกาวกิน
คือความจริงอะเอาหลักๆแล้วอะนมแพะเนี่ยอาจจะยังไม่ได้จำเป็นมากถ้าแม่เขายังให้นมได้อยู่
ทุกเวลาแต่คิมแค่เห็นบางทีมันแบบ แม่มันไม่ให้ไงแล้วกลัวลูกมันจะแบบไม่พอ
ไม่พอก็เลยต้องให้เขากินเพิ่ม
ก็เลยเป็นห่วง แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากที่ลูกกินเสร็จอะเราควรแบบลูบแบบสวนมาอย่างเงี้ยให้น้องเขาเหมือนเลอ
รูปหลัง ก็ประมาณนี้เนาะการเลี้ยงแมวมันก็ไม่มีอะไรมากกันเราก็จะเลี้ยงกันประมาณนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากดูตอนแรกทุกคนคิดว่ามันจะเหนื่อยมากการเลี้ยงแมว่เด็กแต่ว่าโตขึ้นมาอาจจะไม่แน่เพราะว่าพอเขาเริ่มซนเริ่มอะไรเงี้ยฝากทุกคนติดตามแมวบ้านนี้เลยนะเราจะคอยอัปเดต่กันบ่อยๆอาจจะทุกเดือนอาจจะทุก2อาทิตย์อะไรอย่างนี้หรือแบบถ้าเขาแบบมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยก็จะมาอัปเดตให้ดู
ใช ไม่เหนื่อยเลย ใช ใช่ แบบว่าเห็นหูชัดเห็นตาชัดเราก็จะมาอัปเดตให้ดูว่าน้องเขาเป็นยังไง
ใช่ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะก็วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายมาดูน้องแมวน่ารักน่ารักกัน